บไก่บูดไก่บูดป่ะ
ผมไม่ได้ไลฟ์เฮียแม่ง
ไก่บูดป่ะครับ ไก่บูดป่ะครับ
ข้าวมันหมา
เดี๋ยวมันสร้างที่ให้แต่
ข้าวมันหมาทอดเคนายอุ้ย
มีแต่ ทำไมวะ
ไอ้หน้าแดงเลย
แบบ
ก็คลิปวิดีโอที่เห็นไปก็คือ ผมโดน ด่า OC นะ ก็คือ OC ข้างนอกก็เป็นธุรกิจย่อยผมผมก็ขายข้าวมันไก่นะ ซึ่งก็โดนเอามาล้อว่าไก่บูดไก่เน่า ซึ่ง ผมกับคนที่ด่าเนี่ยคือไม่เคยรู้จักอะไรกันมาก่อนนะครับ อยู่ๆก็เอา OC ผมมาพูด แล้วก็ มาพูดในเกม เออ คือผมไม่เคยเปิดไมค์ด่าเขาหรือว่าอะไรนะ ไม่เคย แล้วผมก็เล่น FiveM ผมก็ ผมผมก็ไม่เคยเปิดไมค์ด่าใครด้วยนะครับ ถ้าไม่สุดจริงๆ ก็คือไม่ด่า ผมก็เล่นเงียบนะ เล่นกับน้องๆในดิสเอนจอยเฮฮากันไปก็ เคสเนี้ยผมก็โดนเอามาด่าเนี่ยเห็นปะโดนแบบตามคลิปนั่นแหละครับ โดนด่าไก่บูดไก่เน่าอะไรเงี้ยก็ ถ้าลองลองชีวิตจริงคุณลองมาพูดหน้าร้านแบบนี้ดิ เป็นไง โดนเขาฟ้องเละครับ อืม เคสนี้ผมก็ ส่งคลิปเนี้ยให้แอดมินเขาแบนไปแล้วล่ะ แอดมินเขาก็แบนให้ครับเขาแบนไปสองสามคนนะที่ผมที่ผมเห็นก็ตามนั้นครับ สุดท้ายก็ คนที่ด่าก็ทักมาขอโทษครับ ทักทักดิสผมมาขอโทษนะ ผมก็ให้อภัย ผมก็ไปบอกแอดมินเขาว่าโอเค ผมให้อภัยได้ไม่เป็นไร เขาก็ปลดแบนให้ทีนี้ แต่ทีนี้ก็คือคนที่ด่าเนี่ยก็เช้าวันรุ่งขึ้นก็ไป live stream ในแอปมาใน TikTok หรืออะไรที่มีคนมาบอกผมมาแล้วก็บอกว่ากูยอมขอโทษเพื่อให้โดนปลดแบนไปงั้นแหละ แล้วก็ยังพูดเรื่องข้าวมันไก่เรื่องเรื่อง OC ผมอ่าข้างในแล้วก็พูดประมาณว่าถ้าพูด ในไลฟ์แล้วยังโดนแบนก็อะไรสักอย่างนึงแหละที่มีคนเข้ามาพูดก็ตามนั้น ก็คนแบบนี้ผมไม่ให้ราคานะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยครับว่าเล่น FiveM มันเป็นเกมที่สนุกครับ ก็ด่าได้ครับในเกม แต่ว่า จะมาพูดด่าข้างนอกเขาอะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่ถูกนะ ก็ฝากน้องๆหนูๆเพื่อนๆไว้ด้วยว่า อย่าไปทำตามครับ มันมันมันไม่ดีกับใครหรือว่ากับกับตัวเราเองด้วยนะครับ มันมันดูไม่โตนะครับ มันแบบ มันแย่เออ มันแย่ ลองลองโดนบ้างดิ เป็นไง จริงปะก็ใจเขาใจเราประมาณนั้นครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
เดินมาไกลมันถึงเวลาที่กูต้อง get up กูเคยลำบากใจมองไปทางไหนก็ไม่มีใครฟังแต่ก่อนก็เคยล้มคนทำผิดหวังในสิ่งที่กูทำมันก็จะท้อใจเลยมันแทบจะไม่มีใครจำแบกความหวังก้มหน้าทำเพลงแม้ไม่มีใครฟังทุกอย่างเพื่อครอบครัวและคนข้างหลังที่เขายังรอกันหกหลักแสนในบัญชีมึงไม่ต้องรอซ้ำถ้าอยากจะเทียบกูก็ดันตัวเองซะมึงอย่ามัวลำ กูยังบัฟให้ชีวิตตัวกูเองไม่มี limit ค่อยๆไปทีละนิดเส้นทางเดินที่เราลิขิตใครจะมองว่ายังไงก็แล้วแต่พวกแม่งจะคิดอะไรไม่ดีทิ้งมันไว้คิดมากไปให้มันปวดจิตกูเคยเที่ยวลักสนุกปีโลบานในตอนดึกๆโดนเงินย้ายในกระปุกไปโรงเรียนไว้เป็นปึกๆดูดบุหรี่ก็ไม่แกงในเมื่อก่อนแม่งโคตรจะคึกมองตัวเองในวันนี้ที่ทำไปเพิ่งจะรู้สึกเองถึงจะล้มไปบางแต่เดี๋ยวก็ลุกได้เขียนบทเพลงไว้เตือนตัวเองว่ากูต้องมีไฟความลำบากที่เคยเผชิญให้มึงจงจำไว้จะทำอะไรก็คิดให้ดีก่อนเดินมาไกลมันถึงเวลาที่กูต้อง get up กูเคยลำบากใจมองไปทางไหนก็ไม่มีใครฟังแต่ก่อนก็เคยล้มคนทางผิดหวังในสิ่งที่กูทำมันก็จะท้อใจเลยมันแทบจะไม่มีใครจำแบกความหวังก้มหน้าทำเพลงแม้ไม่มีใครฟังทุกอย่างเพื่อครอบครัวและคนข้างหลังที่เขายังรอกันหกหลักแสนในบัญชีมึงไม่ต้องรอซ้ำถ้าอยากจะเทียบกูก็ดันตัวเองซะมึงอย่ามัวลำกูยังรักที่จะแรปแล้วก็รักใน วาย โอ มึงนะแคปไม่ต้อง act มึงมันไม่ได้ดูโตกูไม่อินกับคนที่ปลอมกูไม่นับเป็นเพื่อนพี่น้องกว่าที่กูจะมีวันนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่มึงมองก็ไม่รู้วันพรุ่งนี้จะดีหรือเปล่าแค่ทำทุกอย่างด้วยใจมึงไม่ต้องสนพี่เพื่อเราอะไรที่มัน toxic ก็ไม่ต้องแคร์ให้ใจมึง down คนเราหลังหลอกหน้าไว้เป็นธรรมดาชักเริ่มจะขาวและกูไม่เคยจะสนใจถ้าเกิดว่าใครมาด่ากูคนขี้อิจฉามีมากไปเพราะเขาไม่ได้เป็นอย่างกูอะไรที่ไม่ใช่เรื่องมึงก็ยังจะอยากเสลอรู้ถ้าอยากติดตามกูมากนักก็ให้พวกมึงมาตามดูลามในเนื้อเพลงทุกคำที่กูเอาใจใส่แค่อยากจะบอกทุกคนที่ท้อให้มึงนั้นสู้ไว้อะไรที่มันไม่ดีก็ให้เวลามันพาไปวันไม่มีชื่อกูดูให้กูไม่ตามใครเดินมาไกลมันถึงเวลาที่กูต้อง get up กูเคยลำบากใจมองไปทางไหนก็ไม่มีใครฟังแต่ก่อนก็เคยล้มคนทางผิดหวังในสิ่งที่กูทำมันก็จะท้อใจเลยมันแทบจะไม่มีใครจำแบกความหวังก้มหน้าทำเพลงแม้ไม่มีใครฟังทุกอย่างเพื่อครอบครัวและคนข้างหลังที่เขายังรอกันหกหลักแสนในบัญชีมึงไม่ต้องรอซ้ำถ้าอยากจะเทียบกูก็ดันตัวเองซะมึงอย่ามัวลำ เดินมาไกลถึงเวลาต้อง get up เส้นทางนี้มันไม่มีหนทางกลับสู้ต่อไปโดยไม่มีวันหยุดพักปักหมุดไว้แล้วก็เดินไปตามหลักหากวันไหนเธอต้องงอขอยอมหักไม่เคยกลัวถ้าชีวิตต้องตายดับกูจะแลกทุกอย่างที่มีเพื่อคนที่กูรักถ้าคิดจะทำอะไรก็ให้มันได้มันที่มึงทำเดินมาไกลมันถึงเวลาที่กูต้อง get up กูเคยลำบากใจมองไปทางไหนก็ไม่มีใครฟังแต่ก่อนก็เคยล้มคนทางผิดหวังในสิ่งที่กูทำมันก็จะท้อใจและมันแทบจะไม่มีใครจำแบกความหวังก้มหน้าทำเพลงแม้ไม่มีใครฟังทุกอย่างเพื่อครอบครัวและคนข้างหลังที่เขายังรอกันหกหลักแสนในบัญชีมึงไม่ต้องรอซ้ำถ้าอยากจะเทียบกูก็ดันตัวเองซะมึงอย่ามัวลำ
เสียหายทุกความจนไม่ว่าขับรถยนต์หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์วันที่เราไม่มีเงินตราสาวก็บอกหัวซาคำที่สัญญาไว้อยากจะ taste ดีแต่ยังเติมเงินเล่น สามจี อยาก วาย ทู เค อยากมีสไตล์กว่านี้แต่เสียงเครื่องไฟแถวบ้านมันโดนใจใครจะว่ายังไง เราก็ยังจะภูมิใจ This is my style สัญญาว่าจะทำให้ภูมิใจสู้อย่างมีสไตล์สักวันจะตะโกนดังๆว่า say bye Say bye เรามันวัยรุ่นสร้างตัวไม่กลัวจนเพราะเรามันจนอยู่แล้วบอกเป็นอย่างเป้าหมายชีวิตครอบครัวสบายคือพลังเติมใจเต็มถังสู้สุดใจลุยไปโลด
Love you Love you นะที่รัก ฝากถึงเมียแสนสวยในอนาคตของพี่ทุกคนนะว่า ว่าที่พี่ต้องสู้ ต้องสู้ ก็เพื่อนหนูและลูกหลานของเราอะจ้ะ
ดูเหมือนจะแกล้งทำทรงแต่ไม่ได้แกล้งจนเพราะว่ามันจนจริงและเพื่อนบางคนก็มั่งก็มีบางคนก็โดนยิงและที่สาวๆเขาทำทำไมไม่เป๊ะเลยนี่บอกเลยว่าพี่ไม่มีให้โอนจริงมองข้ามไปบางคนกำลังสร้างไม่ค่อยจะวางให้มึงมากวงเตงจะอาละวาดแต่ให้เจ้าอาวาสเขาก็ยังไม่เข้ามาห้ามค่อนข้างจะดวงดีมองดูตัวมึงเองบ้างว่าที่จะพลาดให้กูเป็นอย่างนั้นให้กูเป็นอย่างนี้เสียหายทุกความจนไม่ว่าขับรถยนต์หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์วันที่เราไม่มีเงินตราสาวก็บอกหัวซาคำที่สัญญาไว้อยากจะ taste ดีแต่ยังเติมเงินเล่น สามจี อยาก วาย ทู เค อยากมีสไตล์กว่านี้แต่เสียงเครื่องไฟแถวบ้านมันโดนใจใครจะว่ายังไง เราก็ยังจะภูมิใจ This is my style เรามันวัยรุ่นสร้างตัวไม่กลัวจนเพราะเรามันจนอยู่แล้วบอกเป็นอย่างเป้าหมายชีวิตครอบครัวสบายคือพลังเติมใจเต็มถังสู้สุดใจลุยไป เงินในบัญชีมึงอาจจะมีเป็นหลักล้านกูเริ่มจากศูนย์แล้วขยับเป็นหลักร้อยไม่มีทฤษฎีไม่มีหลักการบางคนดูถูกว่าคนทำมาหากินดูจนและหลักร้อยแต่คราบน้ำตาและรอยยิ้มของกูที่มึงเห็นอยู่คือหลักฐานเพื่อคนข้างหลังลูกเมียสบายกูไม่เคยจะอายเลยสักน้อยสักลายอาจจะเป็นคนดีแต่บางคนดูดีในใจนั้นกลับว่างนิยามพวกกูว่าสกอยว่าทรงเอว่าบ้านนอกว่าตลาดล่างแต่ว่าในใจมึงคับแคบแต่ดวงใจกูนั้นกลับกว้างใส่กางเกงยีนไม่ได้สักบอยใส่กลับด้านไม่สำคัญเพราะสุดท้ ครอบครัวคือแรงใจเดียวที่กูต้องการตอนกลับบ้าน รถกระบะจอดอยู่บอกข้างๆคนขับยังว่างถึงแม้พี่จะไม่ค่อยหล่อแต่อยากให้น้องมาอยู่ข้างๆอยากทลาเข้าไปกอดปลูกเรือนหอไปรอคนงามถึงสินสอดจะยังไม่พอมองข้ามไปก่อนพี่กำลังสร้าง เรามันวัยรุ่นสร้างตัวไม่กลัวจนเพราะเรามันจนอยู่แล้วบอกเป็นยังเป้าหมายชีวิตครอบครัวสบายคือพลังเติมใจเต็มทางสู้สุดใจลุยไป โลดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้ เติมใจเต็มทางสู้สุดใจลุยไปโลด
Baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาพอฉันต้องเข้าเรียนเดี๋ยวเธอไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อย่าปล่อยให้รอนานการได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจแล้วเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใครขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นอะไร แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะพบเธอแอบมองเธออยู่เป็นประจำเฝ้ามองเธอในทุกๆวันอยากจะเก็บเอาเธอไปฝันเป็นไปได้ไหมที่ให้เธอนั้นมากอดตอนนอน แล้วเธอจะรู้ว่าฉันเป็นนักร้องโรงเรียนนั้นมันไม่เจ้าชู้ ถ้าเธอไม่เชื่อใจกันก็มาลองดูก็ได้มันก็คงจะดีถ้ามีเธอเฝ้าในที่โชว์เพียงแค่เธอยิ้มมารับตัวของฉันนั้นก็ too slow อยากให้เธอพูดคุยไม่ใช่แค่มองกันนะ you know did you know ได้โปรดเธออย่าเพิ่งพูดไปไอ้บ่ได้คิดจูตะละลาอยากให้น้องลองอู้กับไอ้กันบ่ได้กาขอแค่เพียงเท่านี้ก็ดีเท่าไร ฉันไม่ขออะไร Baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาพอฉันต้องเข้าเรียนเดี๋ยวเธอไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อย่าปล่อยให้รอนานการได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจแล้วเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใครขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นอะไร แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะพบเธอไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะถ้าเธอนั้นลองมาคบกับฉันมันคงจะดีนะเธอยังคงเป็นกำลังใจในวันที่เหนื่อยล้าก็เธอนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ฉันนั้นตามหาเวลาที่เธอไม่มาเรียนฉันก็นั่งเหงารู้สึกว่าเหมือนกับโลกทั้งใบมันช่างเหี่ยวเฉาโปรดช่วยเห็นใจฉันไม่อยากนั่งเศร้า No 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 ก็เธอนะ beautiful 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 so cute อยากจะบอกว่า for you for you ยกให้เธอนั้นคืนเฮงก็เธอนั้นเป็นเพียงคนเดียวที่ทำให้ฉันอยากไปเรียนนี่คือเหตุผลที่ฉันยังจำได้ถึงวันนี้ไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดยังไงหากว่าเพลงนี้ได้ดังออกไปขอไปถึงเธอ Baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาพอฉันต้องเข้าเรียนเดี๋ยวเธอไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อย่าปล่อยให้รอนานการได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจแล้วเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใครขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นอะไร แล้วมันจะเป็นไปได้ Baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาพอฉันต้องเข้าเรียนเดี๋ยวเธอไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อย่าปล่อยให้รอนานการได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจแล้วเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใครขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นอะไร แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะพบเธอ
ขอสัตย์ปฏิญาณข้าจะรักชาติสุดหัวใจ ข้าจะยอมตายแม้หาไม่จะไม่ยอมแพ้ใคร ให้ใคร มารุกราน แม้ยามศึกจะต้องตายจะจับปืนกำไว้ไม่หนีหายทุกลมหายใจข้าจะไม่เดียวดายจะถวายชีวิตจะสิ้นเพื่อแผ่นดิน วันนี้ทำเพื่อชาติจะหนักแค่ไหน เราไม่กลัวจะยอมพลีถวายหัวเพื่อโอกาสสุดท้ายให้ข้าได้ ภูมิใจมาตุภูมิแผ่นดินแม่ ถือกำเนิดเพื่อชาติเกิดเมืองนอนข้า สดุดีวีรบุรุษทหารไทยสู้อย่างสุดใจทำไว้ เพื่อแผ่นดินคือผู้กล้าจะยอมตายใจเสือสิงสู้มันไทยสิ้นเพื่อคืนถิ่นที่เยือนแดนนิสา จารึกไว้สามเหลี่ยมแดนปีศาจต้องนอนตายกลาดเกลื่อน อันพสุธาต้องแปดเปื้อนด้วยเลือดของศัตรู ศึกใหญ่ประวัติศาสตร์ชาติต้องจดจำฝากไว้ซึ่งวีรกรรม เพื่อทดแทนคุณ เพื่อผู้บาดเจ็บ ปิตุภูมิแผ่นดินพ่อ ถือกำเนิดเพื่อชาติเกิดเมืองนอนคา สดุดีวีรบุรุษทหารไทยสู้อย่างสุดใจทำไว้ เพื่อแผ่นดินคือผู้กล้าจะยอมตายใจเสือสิงสู้มันให้สิ้นเพื่อคืนถิ่นที่ยืนแดนอีสาน อย่า ท้าทายทำลายหัวใจข้า ข้าจะฝ่าข้ามระเบิดเพื่อ ทอดชาติศาสตร์กษัตริย์ สมรภูมินี้ ถือกำเนิดเพื่อชาติเกิดเมืองนอนคา สดุดีวีรบุรุษทหารไทยสู้อย่างสุดใจทำไว้ เพื่อแผ่นดินคือผู้กล้าจะยอมตายใจเสือสิงสู้มันให้สิ้นเพื่อคืนถิ่นที่ยืนแดนนิสานเพื่อคืนถิ่น ที่ยืนแดนสยาม จารึกไว้สามเหลี่ยม แดนปีศาจต้องนอนตายกลาดเกลื่อน อันพสุธาต้องแปดเปื้อนด้วยเลือดของศัตรู ศึกใหญ่ประวัติศาสตร์ชาติต้องจดจำฝากไว้ซึ่งวีรกรรม เพื่อทดแทนคุณ เพื่อผู้บาดเจ็บ
ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้น ทุกๆเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวัน ทุกๆที่มันอาจเป็นที่ใคร รู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้ายเธออย่างไรคงต้องวัดกัน วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านานเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจเราต้องการแม้ที่จริงมันอาจดูเลือนลางแม้ที่สุดแล้วเราต้องผิดหวัง แต่หัวใจจะขอพุ่งชนรายฤดีวางอยู่ในมือเราแม้รางวัลนั้นคือความปวดร้าวแต่อย่างไรต้องลองสักครั้ง วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้